นะวันนี้พี่นับขับค้างของเรามีหลายประเด็นที่น่าสนใจให้ได้ติดตามกันนะคะเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกค่ะกับเรื่องของการรวมกันกับหลายๆหน่วยงานนะคะในการที่จะสานพลังวิจัยไทยเพื่อจะนำไปสู่การใช้งานจริงเพื่อเขาจะได้บอกว่าจากหิงสู่หางงานวิจัยจะได้ใช้งานจริงสักทีนะคะโดยสกสวเขาจับมือกับ
ค่ะ อืม อ่า
สิบสอง มหาวิทยาลัยภาคใต้จัดประชุม อาร์ ยู Connect ครั้งที่สองที่ songkhla ค่ะดึงงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์จริงหวังจะยกระดับเศรษฐกิจสังคมแล้วก็ต่อยอดสู่ความร่วมมือในระดับนานาชาติค่ะ ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคใต้มหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสวเขาจับมือกับเครือข่ายมหาวิทยาลัยภาคใต้สิบสองแห่งค่ะไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มหาวิทยาลัยทักษิณมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์อุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยและมหาวิทยาลัยราชภัฏ songkhla นครสุราษฎร์ภูเก็ตและก็ยะลาจัดประชุม อาร์ ยู Connect ครั้งที่สองสานพลังวิจัยไทยใช้งานจริงมุ่งผลักดันงานวิจัยและนวัตกรรมจากห้องแลบสู่การใช้ประโยชน์จริงในเชิงเศรษฐกิจสังคมและนโยบายพร้อมต่อยอดสู่ความร่วมมือในระดับนานาชาติค่ะ
โดยอธิการบดีจากทางสามมหาวิทยาลัยค่ะนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์ตัวแทนของมหาวิทยาลัยในเครือข่ายที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือว่าทปอค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุวัฒน์ธัญรสอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยตัวแทนของมหาวิทยาลัยในเครือข่ายมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลและก็รองศาสตราจารย์ดรวีระชัยแสงชัยรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ songkhla ตัวแทนของมหาวิทยาลัยในเครือข่ายมหาวิทยาลัยราชภัฏค่ะรวมก้าวต้อนรับโดยมีศาสตราจารย์ดรวิษณุผู้มีโยรองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าสกสวเป็นผู้กล่าวเปิดงานและก็รายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานรวมทั้งนำเสนอแนวทางการเชื่อมโยงการทำงานเพื่อขับเคลื่อนการนำผลงานวิจัยและก็นวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ให้บรรลุเป้าหมาย เอส อาร์ ไอ for All ค่ะโดยวิสัยทัศน์นี้ค่ะก็จะมีการวางแผนและก็งบประมาณเป็นกลไกสำคัญซึ่งครอบคลุมทุกมิติทางด้านเศรษฐกิจและก็สังคมการเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยวิทยาศาสตร์วิจัยและก็นวัตกรรมอีกทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการนักธุรกิจภาครัฐภาคประชาสังคมหรือว่าประชาชนทั่วไป ได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์และก็พัฒนาประเทศค่ะ
หลังจากนั้นค่ะก็เป็นการนำเสนอภาพรวมการขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์จากผลงานวิจัยและนวัตกรรมนะคะแล้วก็ตัวอย่างผลงานที่มีศักยภาพพร้อมขยายผลของมหาวิทยาลัยแล้วก็หน่วยงานในเครือข่ายภูมิภาคภาคใต้ทั้งสิบสองแห่งค่ะแล้วก็มีการจัดเสวนา What's Next นะคะเพื่อระดมความคิดแล้วก็กำหนดทิศทางการขับเคลื่อนงานวิจัยในอนาคตโดยมีการหารือถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์และการสร้างเครือข่ายวิจัยระดับนานาชาติซึ่งผู้เข้าร่วมก็ต่างเห็นพ้องว่าความร่วมมือครั้งนี้จะช่วยให้ผลงานวิจัยไทยเนี่ยก้าวสู่การใช้งานจริงได้อย่างยั่งยืนพร้อมกันนี้ค่ะก็ยังได้เยี่ยมชมนิทรรศการผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่ทางมหาวิทยาลัยแล้วก็หน่วยงานต่างๆได้นำมาจัดแสดงไว้ในบริเวณงานนะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากยางพาราแล้วก็สมุนไพรเทคโนโลยีฐานชีวภาพเทคโนโลยีเกษตรสมัยใหม่เครื่องสำอางจากธรรมชาติผลิตภัณฑ์สุขภาพแล้วก็อาหารพื้นถิ่นเพื่อจะสาธิตให้เห็นว่างานวิจัยเนี่ยสามารถต่อยอดสู่ผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้จริงที่พร้อมขยายผลสู่เชิงพาณิชย์แล้วก็นโยบายค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์ก็ได้บอกค่ะว่าการประชุมหนนี้สะท้อนให้เห็นถึงพลังของความร่วมมือในภาคใต้ที่ไม่ได้ทำงานเพียงลำพังแต่ว่าเดินไปด้วยกันในนามเครือข่ายเพื่อเปลี่ยนงานวิจัยให้เกิดประโยชน์จริงต่อประชาชนเศรษฐกิจและก็สังคมผมเชื่อว่าการรวมพลังกันในวันนี้ค่ะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการยกระดับงานวิจัยสู่ระดับนานาชาติค่ะลองฟังเสียงเลยค่ะ
พร้อมมากครับทั้งองค์ความรู้แล้วก็เรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะนำผลงานวิจัยมาใช้ประโยชน์ทั้งทางเชิงเศรษฐกิจและสังคมเพื่อขับเคลื่อนขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศและก็การยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเราเชื่อมั่นใน การนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนวัตกรรมมาใช้ในการขับเคลื่อน สังคม ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพราะว่าจะเกิดผลกระทบที่ทั้งในเชิงมูลค่าและก็คุณภาพ ชีวิตของพี่น้องประชาชน ดังนั้นเนี่ยการได้ทิศทางที่ชัดเจนขึ้นเรื่องของกลไกต่างๆ การมองเป้าหมายร่วมกันจากกองทุนววนซึ่งทางสกสวเป็นหน่วยงานระดับประเทศที่ดูแลนโยบายตรงนี้ ก็ทำให้เราได้ มีประเด็นที่ชัดเจนขึ้นมีช่องทางการทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นเครือข่ายมหาวิทยาลัยในภาคใต้ทั้งหมดเนี่ยเรามีความพร้อมครับที่จะทำงานตรงนี้แล้วก็ต้องขอบคุณทางสกสวที่ลงมา ดูข้อเท็จจริง แล้วมาแลกเปลี่ยนประเด็นต่างๆรวมถึงทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆเรื่องก็จะเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทางปัญญาด้วยนะครับก็จะทำให้พวกเราเอง ปรับวิธีการทำงานได้ตรงประเด็นมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นมีความรวดเร็วในการทำงาน เพื่อที่จะร่วมกันนำงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริงครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุนทรวงศ์ศิรีค่ะ
ด้าน
รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและก็นวัตกรรมมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์ก็ได้กล่าวเสริมค่ะว่า สกสวค่ะมุ่งผลักดันวิสัยทัศน์ เอส อาร์ ไอ for All เพื่อให้งานวิจัยและก็นวัตกรรมเป็นของทุกคน ไม่ใช่แค่ของนักวิชาการ แต่ว่าเป็นของประชาชนทุกภาคส่วน ในวันนี้ค่ะก็ได้เห็นศักยภาพของมหาวิทยาลัยในภาคใต้ที่สามารถต่อยอดสู่เชิงเศรษฐกิจ และก็สังคมได้จริง หากขับเคลื่อนรวมกันอย่างต่อเนื่อง ก็จะเกิดผลลัพธ์ที่จับต้องได้ทั้งในประเทศและก็ระดับนานาชาติ สร้างรายได้และก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนได้ค่ะ ลองฟังเสียงเลยค่ะ
เปลี่ยนแปลงนั้นไม่ใช่เป็นเพียงแค่เปลี่ยนแปลงระยะสั้น จะต้องเป็นระยะยาวเพื่อสังคมลูกหลานต่อไป เพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าครับว่าการรวมตัวของพวกเรานะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทุกมหาวิทยาลัยของพวกเราจะอาศัยเทคโนโลยีแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ไปช่วยสังคมชุมชน หนึ่ง หลังจากที่เราได้ vision ที่เป็น Southern Vision แล้ว สอง เราจะทำ Master Plan ที่เราจะวางแผนร่วมกันว่าเราจะทำอะไร แล้วเราจะไปสู่ข้างหน้าแห่งการเปลี่ยนแปลงเพื่อทำให้เศรษฐกิจสังคมชุมชนดีขึ้นอย่างไร และ สาม สิ่งสุดท้าย เราจะได้เอาเทคโนโลยี วิจัยและนวัตกรรม ไปสู่การไปใช้ประโยชน์ ภายใต้ อาร์ ยู Connect ที่สกสว ช่วยกันกับเราในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้ให้ประสบความสำเร็จ พวกเราเชื่อมั่นครับว่าเราจะต้องทำได้และต้องเป็นจริง ขอบคุณครับ
ด้านศาสตราจารย์ดรวิษณุมีอยู่รองผู้อำนวยการสกสวเปิดเผยนะคะว่างานครั้งนี้เป็นเวทีสำคัญที่จะเชื่อมโยงผลงานวิจัยกับการพัฒนาประเทศ มุ่งสู่ระบบเศรษฐกิจฐานความรู้แล้วก็สอดรับกับวิสัยทัศน์ เอส อาร์ ไอ for All ค่ะที่ต้องการให้ทุกภาคส่วนทางนักวิจัยนักธุรกิจภาครัฐแล้วก็ภาคประชาชนได้มีส่วนร่วมในการต่อยอดงานวิจัยให้เกิดประโยชน์สูงสุดเป้าหมายก็คือทำให้งานวิจัยไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่สามารถต่อยอดเชิงเศรษฐกิจแล้วก็สังคมได้จริงค่ะลองฟังเสียงแรกค่ะ
คิดว่างานวิจัยของเราเราเนี่ยอยู่ในห้างละแต่มันยังไม่ได้ไปอยู่ในห้างใหญ่หรือห้างสรรพสินค้า มันอยู่ในห้างท้องถิ่น เราจะสังเกตอย่างที่ท่านอธิการได้พูดว่าจริงๆแล้วเราอยากมี innovation portfolio อยากจะเห็นว่าเราเนี่ยทำอะไรกันไปบ้าง แล้ว Impact ของงานนวัตกรรมนั้นๆเนี่ยมันมีผลอย่างไร เราจะนำงานวิจัยของเรานะครับที่อยู่ในห้างท้องถิ่นเข้าไปสู่ในห้างสรรพสินค้า เราก็เพิ่มมูลค่ากับมันครับกับงานวิจัยของเรา เรามีกลไกกองทุนววนนะครับเราโดยสกสวเนี่ยเรามีการให้ทุนสนับสนุนในหลายรูปแบบผ่าน พี เอ็ม ยู นะครับ พี เอ็ม ยู ก็คือ Program Management Unit ก็คือแหล่งแหล่งผู้บริหารแหล่งทุนนะครับ ก็จะสังเกตว่าเงินทุนเหล่านั้นมาช่วยไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทอัพมาช่วยในการทำวิจัยในการศึกษาดูว่าอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์ของอาท้องถิ่นที่มีอยู่แล้วในการ up scale ให้มันกลายไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้าสู่ในระดับประเทศและก็ระดับนานาชาติได้ครับ ผมคิดว่าวันนี้เป็นมิติที่ดีในการรวมกัน แล้วก็สามารถผลักดันในผลิตภัณฑ์หรือในนวัตกรรมที่คล้ายๆกัน ให้มันมี Impact ที่สูงขึ้นครับ เราต้องมามองกลไกละจะผลักดันยังไงเรามีสิทธิบัตรเรามีสิทธิบัตรนวัตกรรมแต่ในการผลิตเราอาจจะยังผลิตในปริมาณสูงไม่ไม่ได้ครับผมคนไทยศักยภาพสูงมากโดยเฉพาะงานนวัตกรรมตัวหนึ่งที่ดีๆของมอนะครับอาจารย์เมื่อวานเซรั่มที่ทำจากน้ำยางพารา ลองลองลองดูแล้วมือก็ดูนุ่มขึ้นทันที อย่างเงี้ยมีมีใครคิดครับยางพาราเราส่งออกไปในระดับหนึ่งของโลกถ้าขายเฉพาะยางก็รอราคายางขึ้นยางลงแต่วันนี้ทำเซรั่มจากยางพาราได้ มูลค่าสูงไหมครับสูงมาก
โดยก็ตามการประชุมครั้งนี้นะคะก็นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของการสานพลังวิจัยไทยที่ไม่แค่ตอบโจทย์ในประเทศ แต่ยังมุ่งเชื่อมโยงความร่วมมือระดับภูมิภาคและก็นานาชาติเพื่อจะให้ผลงานวิจัยและก็นวัตกรรมไทยนะคะก้าวทันโลก
อืม
แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ